โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีลูก
ค่ะ
โจ พารวย
ค่ะพ่อ <laughs> พ่อเป็นจั่งใดพ่อ นอนหลับดีบ่คะ
นอน ตื่นมา เสียงดังโทรศัพท์ทวดทวดทวด
<laughs> โทรศัพท์เสียงดังจวดจวดติ
ผู้ใดโทรมาหลายพี่น้อง พี่น้องเขาเจ้าท่าทางเนาะ
จ้ะ คือจั่งคุณแม่พิมพ์นี่ล่ะ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตเว้าเรื่องคุณแม่พิมพ์เนาะค่ะ เมื่อวานนี้แม่พิมพ์อยู่หนองบัวแดง อำเภอหนองบัวแดง อยู่จังหวัดหนองบัวลำภู เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นถืกเลขนำพ่อสามตัว สามตัวตรงเนาะค่ะ ที่ออก 503 เนาะค่ะ ออกงวดก่อน เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นไปทำบุญถวายศาลาเนาะค่ะ ศาลานั่นอเนกประสงค์อยู่วัดนั่นนะ เพิ่นร่วมถวายศาลา เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นโทรหาพ่อบ่ติด เพิ่นก็เลยใส่ชื่อพ่อล่ะ พ่อดาบเซียนระยอง เพิ่นใส่ชื่อพ่อไปในการทำบุญนะ ตกยามมื้อแลงมาฝันเด้พ่อบัดนี้ ฝันดีเด้ บัดนี้เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปป่าช้ากับแฟนเพิ่น บัดนี้ก็ไปเห็นพระอยู่ในโลง เขากำลังสิเอาไปเผาซั่น เป็นกองฟอนนี่ บ่แม่นอั่นเผาคือบ้านเฮาจั่งซี้นะ สมัยก่อนเป็นกองฟอน เห็นเพิ่นหามออกมาจั่งซี้ เพิ่นสิไปเผา แฟนเพิ่นละว่า มาทางพี้ มาทางพี้ ว่าซั่น พี้ มาเบิ่งธูปนี่ จุดไว้แล้ว ว่าซั่น แฟนเพิ่นว่า บัดนี้เลขธูป โอ้ย เป็นเรื่องแปลกประหลาด เรื่องมหัศจรรย์ มันไปตรงกับเลขพ่อสามตัวเลย ว่าซั่น เพิ่นว่า
ตรงกันบ่ลูก
ค่ะ ตรงกันเลย เพิ่นว่าเลขที่มันจุดออกมานั่น เพิ่นว่าได้ 616 พุ้นนะพ่อ เลขธูป
ตัว
อันนี้เพิ่นเว้าสู่โจฟังนะ มื้อวานนี้ แต่ว่าโจก็ลงคลิปไปแล้วล่ะ คลิปหนึ่งมื้อวาน เพิ่นก็เลยว่า เออ นี่ล่ะแม่เลยอยากเว้านะ เพิ่นว่า แม่อยากเว้า ปกติโจก็บ่รู้จักกับเพิ่นดอก อยากเว้าก็ให้ฟัง อยากเว้าให้ฟัง ไอ้โจฟัง ไปเว้าให้พ่อดาบฟังแหน่เด้อ ซั่นเพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นโทรหาพ่อบ่ติดนะพ่อ แต่เพิ่นก็คิดดีอยู่ดอกเพิ่นก็เฮ็ดบุญเพิ่นก็ใส่ชื่อพ่อไปอยู่ อนุโมทนา
เราเป็นได้ไรที่คุณพ่อโอนไป เอาเงินไปให้เพิ่นตอบรับมาแล้วบ่
อ๋อเพิ่นตอบรับมาแล้วค่ะพ่อ เพิ่นได้รับแล้ว
เพิ่นได้รับแล้วแม่นบ่
จ้าที่พ่อส่งไปเนาะ คุณสุวพานล่ะ
เออ
ได้รับแล้ว ก็ เพิ่นก็ขอบพระคุณมาค่ะพ่อกราบขอบพระคุณคุณพ่อมาอยู่ กราบขอบพระคุณคุณพ่อดาบเซียนระยอง มากๆเด้อที่ซอยเพิ่น ก็ซอยได้ หลายเติบอยู่ดอกเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่าหวานค่ายา ซื้อ น้ำ ซื้อข้าวซื้อหยังกิน ก็ซอยได้ในระดับหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ก็พอได้ซื้ออยู่ซื้อกินไป หาหมอ
เนาะ ค่ารถค่าลาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ก็ว่าไป พ่อ บัดนี้ฝันดีแล้วบ่คะพ่อ
ฝัน เอาเลยบ่
จ้ะ
ได้จักนาทีล่ะ
3 นาที 3 นาที4 นาทีพอดี
คนละใกล้ๆคนจังเอาความฝัน
เอาความฝันบ่พ่อเอ้ยอีกจักหน่อยแม่นบ่
คนละให้มันได้10 นาทีคนไหม
<laughs> โอ้ยฝนตกหนักพ่อข้าวน้ำท่วมจังหวัดอิหยังก่อนจังหวัดจันทน์ไหมมันแนวใดนี่
ฝนมันธรรมดาล่ะ
ท่วมอยู่บ่พ่อ
มันตกมันก็ตกทั่วกันเบิดนะ
จ้ะ
ต่ำมันก็ท่วมหม่องสูงมันก็ท่วมละ
แม่นอยู่แต่ว่าของพ่อนี่ก็บ่ได้รับผลกระทบหยังดอกเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เพราะว่าอยู่จันทบุรีก็มีสวนเนาะอยู่ระยองก็มีสวนสองที่เนาะค่ะของคุณพ่อดาบ แม่นบ่พ่อ
มัน กับแม่นตัว เขาเจ้า สู้กิจการบ่ไหวเขาเจ้าล้มละลายเขาเจ้าก็ขายตัว
อืมเนาะ
ขายเขาก็ซื้อเอาตัว
อืมพู้นน่ะ แม่นแม่นแม่น แล้วแต่
เนี่ยหยัง
แล้วแต่จังหวะและโอกาสเนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันของมื้อนี้ก็ได้ มีความรู้อยู่แล้วกลัวอะไรแม่นบ่พ่อ
แม่น
พ่ออันนั้นสวนที่อยู่ จันทน์นี่จักไร่กว่าพ่อ
130 กว่าไร่
อยู่จันทบุรี130กว่าไร่อยู่ระยองนี่เท่าไหร่ก็พ่อ75
75 ไร่
พุ่นน่ะ ขายสอง
แล้วก็สิไปเปิดใหม่แล้วก็สิไปเปิดใหม่อยู่พุ่น อุบลบุญ75 ไร่
ไปเปิดอยู่ไสอีกพ่อ
อุบล
อ๋อสิไปเปิดอยู่อุบลอีกติ
คาดว่ากระแส เขาเจ้าสิปล่อยอีกประมาณสัก40-50 ไร่อยู่เดี๋ยวเพิ่มด้วยกันนั่นแหละ
โอ้พ่ออุบลนี่ปลูกทุเรียนได้อยู่บ่พ่อ
เอ้ยตลก มันเป็น ดินมันก็เอาดินดีเด้
อืม อุบลอุบลเนาะ
หนึ่งดินดีสอง น้ำมันดี
อืม แต่แถวพุ่นเขาเจ้าปลูกทุเรียนอยู่บ่พ่อ
แต่ว่าน้ำขันมาน้ำท่วมน้ำท่วมมันบ่ท่วมดอกขึ้นอยู่กับเฮา
อืมค่ะ
สิหาวิธีกั้นมันได้ดอกน้ำมันบ่มีปัญหา มันท่วมได้ก็ในกำแพงเขา
อืม
อ้อมเบิดเนาะ
อ้อมกำแพงหมดติ
นั่นน่ะ
<laughs> น้ำสิเข้ามาจั่งใดติ
ประมาณนี้น้ำมัน
ที่มันสูงบ่พ่อ
มันก็มองสูงมองต่ำนั่นล่ะมัน
เนาะปรับเอาคือว่าเนาะ
ครับเอาตัว อันนั้นคุณพ่อสิไปขุดคลองใส่ไก่ปลูกต้นสวนทุเรียน
อืม
ยกล่องขึ้นเป็นคล้ายๆครับ คันแท่หน้าเลยนะ
อ๋อ อืมๆๆๆ
ยกเป็นคลองเป็นคลองเป็นคลองขึ้น
จ้ะ
ข้างคลองนั่นก็เป็นมีทั้งปลามีทั้งน้ำ
โอ้
ผสมผสานกันข้างบนก็เป็นต้นทุเรียนไป
คือ โอ้มีทั้งป่ามีทั้งสวนมีทั้งต้นทุเรียนว่าซั่นเถาะ
แม่น
ป๊าดคือสิสมบูรณ์แบบแท้บัดนี้ อยากกินปลาก็ได้กินอยากกินทุเรียนก็ได้กินเนาะ ขายพร้อม
อยากกินปลาก็ ปลาช่อนนี่ตัวใหญ่ บ่มีปลาอย่างอื่นเลี้ยงปลาช่อนตัวใหญ่มันไปใช้มัน
ป๊าด
ออกลูกออกหยังมันก็ออกไปบ่ได้มันก็คากำแพงเนาะก็อยู่หั่นน่ะ
โอ้ยเนาะ Good idea ปิ๊งเนาะพ่ออยากไปเรียนรู้นำพ่อเด้เนาะ
แต่ซ้ำ ถ้าขายปลาเนี่ยผมก็ บ่น้อยล้านนะพี่น้อง
เนาะ <laughs> ขายทั้งปลาทั้งทุเรียนนี่ป๊าดโถ คือคักคือแน่แท้เนาะมันเนาะ
ปลามันก็บ่ยากบ่ช้านี่ล่ะ
เนาะ
เอาก็ไปเอา น้ำซุ่มเขาเจ้า ที่เขาเจ้าสิขายปลามา เอาไปซื้อมา มาซื้อมาปล่อยเนาะ
เนาะค่ะพ่อเนาะ
เอามาก็เอามาแบบตัวละโล ตัวละ 2 โลเนาะ มาเก็บ 400,000 500,000 ตัวก็ปล่อยลงไป
เนาะ บุ้มบั่ม
ปล่อยแล้ว บุ้มบั่ม มันก็ออกลูกก็อยู่ในหั้นน่ะ มันสิไปทางไหน
กู๊ดไอเดียขนาด
หลังจากมันออกลูกแล้วก็เอาตัวแม่พันธุ์มันขึ้นขายก็แค่นั้นก็ที่เหลือก็มีแต่ลูกแต่หลานมันตะวัน
โอ้ย เดี๋ยวจะไปเปิดอยู่บ่พ่อ เปิดให้เที่ยวอยู่บ่ อุบลเนี่ย
ก็คิดว่าจั่งซั้นน่ะ
เนาะ
ก็ยังสิมีกิจการเนาะ
แม่นค่ะพ่อ ทางภาคอีสาน อีสานใต้เนาะ อุบลเนาะ ปลูกทุเรียน เลี้ยงปลาขายพร้อม
เขาเจ้าไปกินฟรีตัว ผู้เขาเจ้ามีเงินหน่อย เขาเจ้าซื้อบ่ได้ มันทุเรียนแพง
จ้า
ทำใดทำหนึ่งก็ลูกละ 700 800 พุ้นเด้ พี่น้องซุมื้อก็ได้
เนาะ พอสั่งเป็นกิโลเด้ ลูกหนึ่งก็ 2-3 กิโลพุ้นเด้ สาม ลางหน่วยก็บัก 4 กิโลพุ้นเนาะพ่อเนาะ
พู้นแล้ว ถ้าเปียกมันซื้อกับปลาไปโลล่ะ
<laughs>
โอ้ย นี่เด้
แม่นอยู่ค่ะพ่อ พ่อ
นี่เนี่ย
วาไรตี้ มื้อนี้วาไรตี้อีกแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ความฝันมื้อนี้ ฝันแล้วเนาะค่ะพ่อเนาะ ได้เลยที่พ่อเวลา
ฝันแล้วก็ กุมารน้อยทั้งห้า อยู่ในสวนทุเรียนแหละ เพิ่นมาเข้าฝัน
เออ เพิ่นว่าจั่งใดพ่อ เอฟซี
เพิ่นมาบอกเลข
เอ้า บัดนี้ บอกว่าจั่งใดพ่อ
มาบอกเลข มาเขียนให้อะนะ
โอ้
ให้เลขสองตัว
กุมารเขียนให้เลข
แสดงว่าเพิ่นมาย้ำให้นะ
จ้ะ
16 เด้อพี่น้อง
โอ้ย กุมารมาอีกแล้ว มื้อคืนนี้บ่พ่อ หรือมื้อใดพ่อ หรือมาแต่หลายมื้อแล้ว
หลายมื้อแล้ว
บ่ กุมารทั้งห้ามาเข้าฝัน มาย้ำ เล่าให้ฟังแหน่ค่ะพ่อ เอฟซีเพิ่นอยากฟัง
นะ
เอฟซีเพิ่นอยากฟัง กุมารมาว่าจั่งใดแหน่พ่อ
ก็พ่อก็ถาม พ่อได้ถามมันมาหยังล่ะนะ กุมารน้อย ผู้น้อยเขามาซิมที่หูว่า เพิ่นสิมาบอกเลขคุณพ่อตัวมา
โอ้
ตัวใดแล้ววะ มาเขียนให้ มาเขียนให้ เพิ่นเขียนให้ 16 เด้อ
โอ้ ตัวเดิม ตัวซองละแสนเลย
เออ มันเข้าหวยสดซองละแสนเลย
ปาด ปาด ปาดตัว
ก็ดีตัว บ่ได้ตียาก ให้ตัวเดียวมาเลย
โอ้ยเนาะ
ก็ถือว่าฝันดีเติบละ หลังจากนั้นกุมารทองหายไป กลับไปอยู่สวนทุเรียนตัว
โอ้ เนาะ กุมารทั้งห้ามากระซิบแล้ว เข้าฝันเรียบร้อยแล้ว บอกเรียบร้อยแล้ว
ให้ตีเอาดีๆ เด้อ ให้ตีเอาดีๆ ตีดีๆ ให้ตีเอาสามตัวก็อยู่หั่นล่ะ ให้ตีเอา
สามตัวก็อยู่หั่นละ สามตัวก็อยู่หั่นละ
สาม แต่ว่าเพิ่นให้สองตัว
ก็คือ 16
ตีเอาสามตัวก็อยู่หั่นล่ะ ตีเอา
สามตัวอยู่หั่นละ สามตัว ตัวใดเนาะ สามตัวอยู่หั่นละ อยู่ในสลากลอตเตอรี่นี่บ่พ่อ สามตัว แม่นบ่
ก็
หรือว่าตัวกันพ่อ
ก็อยู่ในหั่นละ
อยู่ในหั่นละ ก็มีเนาะค่ะ คือสามตัว 616 เนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันมี 316 กับ 516 เนาะค่ะ กุมารห้าองค์ <laughs> 516 โจตีเอา <laughs> โจพูดถืกบ่พ่อ
<laughs>
กุมารทั้งห้ามาหาเนาะค่ะ และอีกคนน้อยสุดมากระซิบพ่อ ก็เป็นเลข 16 นะคะ 16 ก็ตรงกับซองละแสนพอดีแหม แล้วก็สามตัวคุณพ่อว่าอยู่ในหั่นละว่าซั่น สามตัวอยู่ในหั่นละ ตัวกันก็มี 616 316 516 เท่านั้นเอง สามตัวเนาะพ่อเนาะ
แม่นลูกแม่น
แต่ว่าสิให้เน้นอันใดนี่ พ่อจะเน้นอยู่บ่คะพ่อ สามตัวหรือจั่งใดคะ
เน้นก็เน้น 1661 นั่นน่ะ
คือเน้นสองตัวเนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าสามหลักร้อยเด้อพ่อ หลักร้อย
หลักร้อยก็มีชุดทำพิธีชุดหนึ่ง ชุดหลักร้อยขยันออกก็มีสองหางนั่นตัว
ก็คือหก มีหลักร้อยก็มีหกเนาะ ชุดทำพิธีเนาะ
616
จ้ะแล้วก็316
ที่เลขทำพิธีนั่นเลขหลักร้อยขยันออกก็มี3 กับ 5นะ
เลขหลักร้อยขยันออกมี3กับ5เนาะค่ะหลักร้อย
ที่มันออกประจำประจำก็มี3 กับ 5นะ
จ้ะ
ครับ คุณพ่อเลยเอามาใส่16นะ
จ้ะ
เอามาหลายๆเอามาเบิ่งหลายๆให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ไปนำแล้วก็มื้อพรุ่งนี้ก็ รวยยกช่องแล้ว
<laughs> สาธุเนาะค่ะให้รวยสุผู้สุคนเนาะ ก็616
บ่ว่าท่านที่อยู่เมืองไทยบ่ว่าท่านที่อยู่ต่างประเทศ ขอให้ศรัทธาขอให้ แรงบันดลตนออกใจขอให้เทวดาซอยคือเก่าล่ะพี่น้อง ท่องกับท่องวันนะครับมาแล้ว รวยงวดนี้งวดหน้าก็สิรวยอีกก็สิพาพี่พาน้องรวยคือเก่านะ
ไปเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่ทิ่มดอก ตราบใดคุณพ่อคุณแม่ ให้ปลดหนี้ปลดสินให้ได้
ให้เฮงๆปังๆ ให้โชคให้มัน ก็ทำพิธีเรียบร้อยแล้วทุกอย่างกุมารก็มาบอกแล้วเนาะค่ะนะ กุมารองค์เล็กสุดมากระซิบใส่หูแล้วย้ำที่ตัวเดิมก็คือ16เนาะพ่อเนาะ
คนเขามาหลายปานใดแล้ว
อันนี้บ่ได้ไลฟ์สดดิค่ะพ่อ
บ่
จ้ะอัดคลิปค่ะ
เอา
จ้ะ
ให้เจ้าได้ไป เฝ้าไป เบิ่ง
จ้ะ ได้ค่ะพ่อกราบขอบพระคุณพ่อมากๆเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาตามคำมั่นสัญญาเนาะค่ะคุณพ่อรักษาคำมั่นสัญญา ว่า จะมาเว้าความฝันให้ฟังว่า ฝันจังใดอันนี้คุณพ่อก็ได้เว้าแล้วนะพ่อเนาะ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็อวยพรให้ FC ด้วยค่ะพ่อ
ครับสวัสดีพี่น้อง FC อยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศที่เป็น FC ช่องของ
โจพารวย
พารวย ที่ได้ทำ
พิธี
ออกอากาศ
ออกอากาศจ้ะ
คลิปนี้ เขามาเบิ่งหน่อยก็รวยหน่อยเขามาเบิ่งหลายก็รวยหลาย สุดท้ายรายการก็ ขอพี่น้องมีเงินมีทองเอากระสอบ มาใส่เงินคือเก่าพี่น้องสวัสดีครับผม
ค่ะฉายากระสอบใส่เงินกราบขอบพระคุณมากค่ะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ก็ตามคำมั่นสัญญาเนาะค่ะ มื้อนี้พ่อก็วันที่ 31 เนาะค่ะ พ่อรับปากว่าจะมาเว้าความฝันให้ฟัง พ่อก็มาเว้าแล้วเนาะค่ะ ก็ตามนั้นเนาะค่ะ กุมารมากระซิบใส่หูแล้วก็คือเลข 16 เนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจทางช่อง โจ พารวยนำแน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมด จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องนะคะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดเนาะค่ะ หยิบจับลอตเตอรี่ใบไหนให้เป็นโชคเป็นลาภเป็นหมานให้ถืกรางวัลที่ 1 เด้อค่ะ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ สุผู้สุคนนะคะ พูดดีคิดดีทำดีก็ขอให้เฮงรวยยิ่งๆ ขึ้นอีกเนาะค่ะ รวยแล้วก็รวยอีก สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ